แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่นสองรองหกครับผม ตัวเน้นสองสี่กับหกแปดนะครับ เด่นสองรองหกเน้นสองสี่กับหกแปด รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เย่นะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่นะครับผม และสำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่ครับก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะครับผมก็มาสรุปผลของเมื่อวานนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมนะครับพิเศษปกติ วี ไอ พี ครับ ประจำวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม เมื่อวานนั้นให้เด่นห้ารองสองครับสามตัวห้าห้าหกกับเจ็ดสองเจ็ดนะครับผม สองตัวห้าสองห้าห้าห้าหกสองเจ็ดแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะครับผลปรากฏว่ารอบพิเศษนะครับผมสามศูนย์สองกับศูนย์หกเราได้วิ่งรูดสองครับผม ปกติครับผมสองสามหนึ่งกับสี่แปดหลุดไปครับ วี ไอ พี ครับผมหกสามเจ็ดกับหกหนึ่งก็หลุดไปครับผม สรุปวันนี้ได้วิ่งรูดรอบเดียวนะครับผมได้วิ่งรูดรอบเดียวสำหรับสายเจาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม สำหรับสายเจาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ว่ากันต่อวันนี้ครับผมแนวทางฮานอยครับนอยรวมนะครับผมพิเศษปกติ VIP ครับผม ประจำวันที่ สิบเอ็ด นะครับผมกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นสองครับผม เด่นสองรองเป็นหกนะครับ เด่นสองรองหกครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้ได้แปดสองสี่ครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้นะครับผมสามหกแปดครับ ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นนะครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาแปดสองสี่ครับผมสามตัวเด่นนะครับแล้วก็สามหกแปดครับผมสามตัวรองนะครับผม มาตัดนะครับตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นสองครับผมเด่นสามตัวแปดสองสี่นะครับผมก็จะตัดสองตัวเด่นได้สองสี่ครับผม เด่นสองรองหกเด่นรองรวมกันนะครับผมสองหกครับ ก็สุดท้ายเลยสองแปดครับผม รองหกนะครับผมรองหกรองสามตัวสามหกแปดครับผม ก็จะตัดสองตัวรองได้หกสามครับผม หกสามกับหกแปดนะครับ ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ครับจากชุดรองครับผมแปดสามครับผม แล้วก็ตัวกันจากชุดเด่นนะครับผมแปดสี่ครับ วันนี้รออ่าเด่นเป็นสองนะครับผมเราก็จะมีเลขเบิ้ลด้วยครับผม เด่นเป็นสองนะครับผมเราก็จะมีเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมเรามีสองตัวเด่นสองสี่สองหกแล้วก็สองแปดนะครับผมเลขเบิ้ลเราก็จะเป็นสี่สี่ครับ หกหกครับผมแล้วก็แปดแปดนะครับผม แต่วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ เดี๋ยวทางฮานอยครับผมนอยรวมนะครับพิเศษปกติ VIP ครับผมประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม วันนี้เราได้เด่นสองรองหกครับผม เด่นสามตัวแปดสองสี่รองสามตัวสามหกแปดครับผม เด่นสองรองหกนะครับเด่นสามตัวแปดสองสี่รองสามตัวสามหกแปดครับผม เด่นสองตัวครับผมสองสี่สองหกสองแปดรองสองตัวหกสามหกแปดตัวกันเป็นแปดสามกับแปดสี่ครับผมระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมสี่สี่หกหกแปดแปดครับ อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวครับสองสี่สองหกสองแปดรองสองตัวหกสามหกแปดตัวกันเป็นแปดสามกับแปดสี่ครับผมระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมสี่สี่หกหกแปดแปดครับอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่นสองรองหกครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นสองรองหกครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม ตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นที่สองสี่ครับผม สองสี่กับหกแปดนะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นที่สองสี่กับหกแปดครับผม สำหรับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยรวมนะครับผมใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยรวมนะครับผม สำหรับใบถัดไปครับผมใบถัดไปก็จะเป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผม ใบนี้ก็จะเป็นแยกน้อยนะครับผมเราก็จะมาเริ่มกันจากฮานอยพิเศษนะครับผม แนวทางฮานอยพิเศษครับผม ประจำวันที่สิบเอ็ดนะครับผมกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สำหรับแนวทางฮานอยพิเศษในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดหกครับผม วิ่งรูดเป็นหกนะครับสี่ตัวครับผม สี่ตัววันนี้ได้หนึ่งสามหกแปดครับผม ต่อไปก็จะเป็นสามตัวนะครับผมสองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันนะครับเราก็จะเอาสี่ตัวนะครับผมหนึ่งสามหกแปดนะครับผมมาตัดครับตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวครับผมแล้วก็จะตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดหกครับผมสี่ตัวหนึ่งสามหกแปดนะครับก็จะตัดสองตัวเด่นได้อ่าสามตัวเด่นนะครับผมสามตัวครับผมหนึ่งสามหกครับผม ตัดสามตัวได้หนึ่งสามหกนะครับผมกับสามหกแปดครับ สองตัวเด่นนะครับผมสองตัวเด่นวันนี้ก็จะได้หกหนึ่งครับผม หกสามนะครับผม แล้วก็สุดท้ายเลยหก แปดครับผม ส่วนตัวกันวันนี้นะครับผมหนึ่งสามครับ หนึ่งแปดครับผม แล้วก็สุดท้ายเลยสามแปดครับผม วันนี้นอยพิเศษนะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม แต่ทางฮานอยพิเศษนะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยพิเศษครับผมประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม วันนี้ได้วิ่งรูดหกครับผม สี่ตัวหนึ่งสามหกแปด สามตัวหนึ่งสามหกกับสามหกแปดครับผม วิ่งรูดเป็นหกนะครับสี่ตัวหนึ่งสามหกแปด สามตัวหนึ่งสามหกกับสามหกแปดครับผม สองตัวเด่นครับหกหนึ่งหกสามหกแปดตัวกันเป็นหนึ่งสามหนึ่งแปดแล้วก็สามแปดครับผม อีกครั้งนะครับผมสองตัวเด่นนะครับหกหนึ่งหกสามหกแปดตัวกันเป็นหนึ่งสามหนึ่งแปดแล้วก็สามแปดครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม ตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่หกสามครับผม หกสามกับหกแปดนะครับสำหรับตัวเน้นน้อยพิเศษในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่หกสามกับหกแปดครับผม สำหรับใบนี้นะครับผมสำหรับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผม ใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมสำหรับใบถัดไปครับผม ใบถัดไปก็จะเป็นนอยปกติกับ วี ไอ พี นะครับผม ใบนี้ก็จะใช้ได้สองนอยนะครับผมเป็นสูตรฮานอย ปกติกับ วี ไอ พี นะครับผม ประจำวันที่ สิบเอ็ด ครับ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม สำหรับแนวทางฮานอยปกติกับ วี ไอ พี ในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดเป็นสองครับผม สี่ตัวนะครับสี่ตัววันนี้ครับผมหนึ่งแปดสองสี่ครับ ต่อไปก็จะเป็นสามตัวนะครับผมสองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันครับ เราก็จะเอาสี่ตัวนะครับผมหนึ่งแปดสองสี่นะครับผมมาตัดครับตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวครับผมแล้วก็จะตัดอีกครั้งนึงให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดสองครับผมสี่ตัวหนึ่งแปดสองสี่นะครับก็ตัดสามตัวได้หนึ่งแปดสองครับผม หนึ่งแปดสองกับแปดสองสี่นะครับ สองตัวเด่นนะครับผมสองตัวเด่นวันนี้ก็จะได้สองหนึ่งครับผม สองสี่ครับ แล้วก็สุดท้ายเลยสองแปดครับผม สองตัวเด่นสองหนึ่งสองสี่สองแปดนะครับผมแล้วก็ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะได้หนึ่งสี่ครับผม หนึ่งแปดครับ สุดท้ายเลยเป็นแปดสี่ครับผม วันนี้วิ่งรูดเป็นสองนะครับผมเราก็จะมีเลขเบิ้ลด้วยนะครับผม วิ่งรูดเป็นสองนะครับผมเราก็จะมีเลขเบิ้ลด้วยนะครับผม สองตัวเด่นเรามีสองหนึ่งสองสี่สองแปดนะครับเลขเบิ้ลเราก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งครับผม สี่สี่นะครับ แล้วก็แปดแปดครับผม ทางฮานอยปกติกับ วี พี นะครับผมวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมน้อยปกติกับ วี ไอ พี นะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยปกติกับ วี ไอ พี นะครับผมประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม วันนี้ได้วิ่งรูดสองครับผม สี่ตัวหนึ่งแปดสองสี่สามตัวหนึ่งแปดสองกับแปดสองสี่ครับผม วิ่งรูดเป็นสองนะครับสี่ตัวหนึ่งแปดสองสี่ สามตัวหนึ่งแปดสองกับแปดสองสี่ครับผม สองตัวเด่นนะครับสองหนึ่งสองสี่สองแปดตัวกันเป็นหนึ่งสี่หนึ่งแปดแปดสี่ระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมหนึ่งหนึ่งสี่สี่แปดแปดครับ อีกครั้งนะครับผมสองตัวเด่นนะครับสองหนึ่งสองสี่สองแปดตัวกันเป็นหนึ่งสี่หนึ่งแปดแล้วก็แปดสี่ครับผมระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมหนึ่งหนึ่งสี่สี่แปดแปดครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม ตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สองสี่กับสองแปดครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สองสี่กับสองแปดครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ